อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณชกิดครับ
ครับ
อ่ารายการของเราผ่านทาง White Social Podcast นะครับแล้วก็ทาง YouTube Channel Update Highlight นะครับประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีข่าวหลายมิติมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวละมันก็โหหลากหลายมากข่าวในสัปดาห์นี้นะครับมันมีข่าวหนึ่งที่อยากจะมาพูดคุยในข่าวแรกนะครับนั่นก็คือ
ครับ
สังคมไทยเนี่ยกำลังจับตามองเรื่องของการยื่นแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับซึ่ง มันน่าสนใจตรงที่ว่ามีการนำเสนอ การแก้รัฐธรรมนูญโดยสส ของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์มีพรรคนู่นนี่นั่นหลายสสเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกันในการแก้เขาจะมีความแคมเปญปิดเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อครับ
ปิดล็อกสวนะฮะ
ปลดล็อกหรือปิดล็อก
อ่า มันไม่ใช่ปลดล็อกนะฮะมันล็อกอะ
อ๋อปิดปิด
ล็อกไม่ให้ไม่ให้สวอ่า
ปิดอ๋อโอเคล็อก
ไม่ให้สวสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการลงชื่อกันเยอะแยะมากมายก็โอ้โหดูมาทิศทางได้แบบว่าเออน่าจะมีการคุยกันในสภาแน่ๆเพราะว่าตามกฎคนทั่วไปเนี่ยจะเสนอแก้กฎหมายเนี่ยต้อง
ครับ อืม
ห้าหมื่น คนประชาชนต้อง ห้าหมื่น คนแต่ถ้าสสเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่จำนวนไม่เยอะ
อืม
จำนวนไม่ต้องไม่ต้องเยอะอ่ะเพราะสสในสภาก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็จำนวนไม่เยอะก็นำเสนอขึ้นเสนอเสร็จปุ๊บก็มีประชาธิปัตย์ด้วยอะไรด้วยนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะว่าเมื่อวานนี้เองวันนี้ที่เราบันทึกรายการเช่นเคยวันพฤหัสเมื่อวานเนี่ยวันพุธวันพุธเนี่ยมันมีประเด็นว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถอนออก
ใช่
หลังจากที่ลงญัตติว่าอ่ะจะลุยกับพรรคก้าวไกล เพื่อที่จะได้แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ถอนออกห้าคนซึ่งห้าคนเนี่ย
มีผลไหมมีผลขนาด
มีผลสิครับห้าคนหายไปทำให้ไม่สามารถจะยื่นได้
โอ้โห
โอ้มันก็เลยเป็นประเด็นพอสมควรเลยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็อ่ะเอายังไงดีมันมีการแก้รัฐธรรมนูญมันมีหลายเขาเรียกว่าหลาย
จุดเปลี่ยนเหมือนกัน
ทฤษฎี
อืม
ที่แต่ละพรรคนำเสนอพรรคเพื่อไทยก็นำเสนอทฤษฎีหนึ่งก้าวไกลก็นำเสนอทฤษฎีหนึ่งทีเนี้ยพอของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันตกตกไปเนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ถอนออกไปห้าใช่ไหมฮะก็เลยต้องพรรคก้าวไกลก็ด้วยสปิริตนะฮะอันนี้เท่าที่เขา ชื่นชมกันในโลกออนไลน์นะไปร่วมกับพรรคเพื่อไทย ขอให้ได้แก้ก่อน
อ่า เออ
อ่าเพื่อที่จะได้แก้กฎหมายนี้ให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นตามมุมมองของสองพรรคนี้
อืม
แต่ในทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยห้าคนที่ออกเนี่ยนะครับเขาก็มีการถอนชื่อเขาบอกว่ามันมีการกดดันจากผู้ใหญ่ในพรรคนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่า เท่าที่เขาตรวจสอบข่าวกันเนี่ยมันมีประเด็นก็คืออ่าทางคนห้าคนสสห้าท่านเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่าเอกสารที่เซ็นนั้นน่ะมันคือเอกสารถอน
อ๋อ
ที่จะไม่เสนอแก้รัฐธรรมนูญ
คือก็คือตอนแรกเนี่ย
ไม่ตอนเซ็นน่ะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้น
อืม
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ข่าวจากสสท่านหนึ่งจากพรรคประชาธิปัตย์ชื่อสุรินทร์ปาเล่นะครับ ท่านเป็นสสอยู่จังหวัดสงขลาบอกไม่รู้อ้าวก็นึกว่ามันเป็นเอกสารจากฝั่งรัฐบาลอะไรก็เลยเซ็นไปแต่พอรู้แล้วเนี่ยหลายคนเขาก็เริ่มกลับมาอ่ะเอาเอามันเป็นเอกสารตัวนี้เหรอ
อืม ครับ ครับ
ก็เริ่มกลับกลับมาแก้อะไรกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าวที่เขาเพิ่งจะให้มาเมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสที่เรากำลังบันทึกรายการอยู่
แต่ว่าเรื่องว่าจะทันหรือไม่ทันจะเป็นผลมาก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นเป็นตัวตัวเป็นข้อมูลที่เออเฮ้ยมันก็มีประมาณนี้ด้วยนะครับ น่าสนใจพอสมควรเรื่องการเมืองไทยก็ต้องติดตามนะครับ เมื่อวานก็มีการอภิปราย ในกรณีต่างๆเยอะมากนะครับ ก็สสพรรคก้าวไกลสส หลายๆหลายๆคนนะครับ ก็พูดกันนายกรัฐมนตรีก็เข้ามาในรัฐสภาด้วยมาชี้แจงมาอะไรด้วยนะครับ
อืม
อันที่สองข่าวที่สองเนี่ยอันนั้นข่าวการเมืองในประเทศข่าวที่สองที่จะคุยเนี่ยก็คือเรื่องโควิด
ครับ
สิบเก้า มันมีประเด็นเดี๋ยวคุณชคิดก็จะแตะด้วยใช่ไหมฮะแต่ของผมเนี่ยขอวิ่งไปที่อเมริกาก่อน
ใช่
เพราะว่าที่
วิ่งวิ่งไปเลยครับ
วิ่งไปเลยนะ ขอบินไปที่อเมริกาก่อน ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีประเด็นที่มันแดงขึ้นมานะครับ ก็คือ ข่าวใหญ่ในวงการของอเมริกาณวันนี้เนี่ยก็คืออเมริกาประธานาธิบดีเนี่ยชื่อโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย คนทั่วไปเนี่ยได้ยินข่าวในประเทศอเมริกาว่าโดนัลด์ทรัมป์มองว่าโควิดมันไม่น่ากลัว
อ่า
ก็คนอเมริกันนี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่มีการติดติดติดของโควิดเยอะมากรองลงมาเนี่ยน่าจะอินเดียวันนี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตนะครับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันตัวเลขประมาณนี้แหละ ก็ เขาไปคุยสัมภาษณ์นักข่าวท่านหนึ่งนะครับเป็นนักข่าวในแวดวงสื่อพิมพ์ชื่อดังระดับพูลิเซอร์อย่างบ๊อบวูดเวิร์ดนะครับซึ่งดังมากอันนี้นักหนังสือพิมพ์ท่านหนึ่ง เขามีผลงานในการขุดเรื่องอื้อฉาวอย่างเช่นวอเตอร์เกตจนทำให้ริชาร์ดนิกสันเนี่ยต้องลาออกจากตำแหน่ง ปรากฏว่าเขาออกหนังสือเล่มใหม่ที่มีชื่อว่า Rage นะครับ มาแฉทรัมป์ว่าโกหกต่อสาธารณชนมาตลอดในเรื่องความอันตรายของโควิด สิบเก้า ต่อประชาชนชาวอเมริกาโดยข้อมูลนี้วูดเวิร์ดได้มาจากการสัมภาษณ์ทรัมป์โดยตรงถึง สิบแปด ครั้งแต่เดือนธันวาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมในปี หกสามเนี่ยนะครับเขาก็มีการบันทึกเทปไว้ทั้งหมดเลยปรากฏว่าทรัมป์เนี่ย พูดจริง
อืม
ทรัมป์เนี่ยรู้ว่านายกประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยรู้ว่าโควิดอันตรายแต่ทรัมป์พูดมาคำว่าเขาพยายามไม่บอกคนอเมริกันไปตรงๆเพราะพยายามลดความน่ากลัวของโรคให้มันลงเพราะไม่อยากสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและตลาดหุ้น ข่าวนี้ก็เลยดังมากคนอเมริกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมประธานาธิบดีมันไม่ดูแล
อ่า
ชีวิตของคนอเมริกันเลยตายไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยเพราะคุณไม่ยอมบอกข้อเท็จจริงนู่นนี่นั่นเราก็ต้องคงต้องมาติดตามกันต่อว่าเอ๊ะตกลง
อ่า
มันใกล้เลือกตั้งแล้วด้วยนะ
เออเนี่ยผมกำลังจะพูด
แล้วก็โจไบเดนก็รู้ประเด็นนี้คือฝั่งตรงข้ามนะแคนดิเดตเขาก็จะเอาประเด็นนี้มาเล่นด้วย
มันก็แบบว่าน่าคิดเหมือนกันเนอะ
แพ้เยอะใช่ ก็ก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> แต่จริงๆแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่า
ถ้าเป็นประเทศไทยนี่ก็เละนะฮะ
อ่าเละแน่นอน
เละเหมือนกันนะครับ
โซเชียลไม่ไว้แน่นอน
ก็มาดูกันว่าโพลของทรัมป์ความนิยมทรัมป์ในสัปดาห์หน้าอีก
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หน้าเนี่ยจะลดลงไหมจากข่าวนี้ที่ปล่อยมานะครับ
อืม
ก็ต้องมาติดตามกัน เป็นการโกหกต่อสาธารณชนนะฮะ ก็ ไม่โอเคเลย ถ้าแบบนี้เรารู้สึกเราก็จะแย่เหมือนกัน
อ่ะ ไหนๆก็มาของโควิดโควิดผมขอย้ายเข้ามาในประเทศนะครับ
โควิดโควิดอ่ะยังไงฮะ อ่ะ
เมื่อประมาณสักน่าจะสักประมาณวัน
วันอังคารวะฮะ
จันทร์อังคารอาจจะมีโปสเตอร์หนึ่ง
ใช่ฮะ ข่าว ในสังคมมุสลิมไหม
ในสังคมมุสลิมเลยเพราะว่ามาจากอะไรนะที่ตอนนั้นก่อนหน้านั้นจะมีเรื่องดีเจ
เออยังไงฮะ ใช่ฮะ
ที่เป็นเอฟเฟกต์แรงๆแล้วก็ทำให้
อ่ะใช่ที่เข้าสาร
ทำให้เรื่อง
active กัน
active กันอีกครั้งอีกรอบนึง
หากัน อ่า
จนกระทั่งมีที่มัสยิดที่เชียงใหม่
ใช่ เพราะว่ามันติดกับพม่านะตรงนั้นน่ะ
อ่า
มีอะไรฮะ
ก็มีการติดป้ายครับบอกว่ามีคนพม่าหรือคนต่างชาติอ่ะ
อ่า
เข้ามาแล้วก็มาละหมาดแล้วก็มีไข้สูง
โอ้โห ตัวเลขนี่ สามสิบแปดจุดสี่ องศา
ใช่สามสิบแปด
ถ้าผม
สาม สามเจ็ดจุดแปด
เอา สามสิบเจ็ดจุดแปด
อ่าสามเจ็ดจุดแปดครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตระหนกเลยเมื่อวันที่ศุกร์เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่สี่กันยายนเนี่ยก็คือว่ามีข่าว
แล้วมาวันศุกร์นะฮะ
ศุกร์ละหมาดวันศุกร์
โอ้ยอ
โอ้โหคือเรียกว่า super spread นี่แบบระเบิดเลยนะ
มัสยิด ยุ่งเลยครับ เพราะว่าละหมาดวันศุกร์กันเยอะ
อ่า
มุสลิม
ก็มีการติดป้ายวันที่หกกันยาครับว่าเอ่อมีมีปิดมัสยิดเลยแล้วก็ทำความสะอาดใหญ่เพราะว่ามีคนต่างชาติเข้ามา
อ่าฮะ ปิดมัสยิด เนื่องจาก อืม
คาดว่าเป็นพม่าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับก็เข้ามาละหมาดแล้วก็
อืมอืม อ่าฮะ มี
เป็นไข้สูง
โอ้โห
ก็
แชร์กันว่อนเลยครับทางออนไลน์สัปดาห์ต้นสัปดาห์เสียวเลยใช่ไหม
แชร์กันว่อนเลยผมยังผมยัง ผมยังตกใจเลยเสียวเลย
เออ
แล้วก็เมื่อเมื่อคืนนี้ทำเวลามากเลยได้ทำรายการแล้วก็คุยประโยคนี้ผมก็เลยลองส่งประเด็นนี้เข้าไป
อืม ครับ
พี่เต้ยกับเช็คก็ให้ข้อมูลมาว่าข้อมูลนี้เป็นความเข้าใจผิดผมมาดูดูข้อมูลอีกทีหนึ่งเออเป็นความเข้าใจผิดจริงๆครับ
เอาไปลงยังฮะ
เอาไปลงแล้วครับ
ล่าสุดเอาไปลงแล้ว
ล่าสุดเอาไปลงแล้วนะครับก็คือจริงๆเนี่ยก็คือเป็นคนที่ คนพื้นที่เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเขาก็เลยเข้าใจว่าเป็นคนต่างต่างต่างถิ่นเข้ามาแล้วก็
ครับผม ครับผม ครับผม
เนื่องจากที่ตัวร้อนเนี่ยเพราะเขาเดินตากแดดมาไกล
อืม วันนี้เพิ่งเจอเลย
อุณหภูมิมันเลยสูง
ผมเพิ่งเจอเลยฮะตอนที่ขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ
<laughs> อะยังไงครับ
ก็เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่สุวรรณภูมิใช่ไหมครับปกติเซเว่นเนี่ย
ครับ
พี่น้องครับ เซเว่นหลายสาขาในกรุงเทพมหานครเนี่ย เขาไม่ได้ใช้พนักงานยิงหัวแล้วนะ
อ่า
เขาจะมีเครื่องเครื่องหนึ่งติดอยู่ตรงเคาน์เตอร์จ่ายตังค์
อ่าแล้วก็เดิน
เป็นเครื่องขาวๆ
อ่า
พี่น้องเห็นเครื่องมันจะเป็นแบบกลวยๆ เป็นรูออกมานะครับอย่าเอาหัวไปจ่อนะ
อ่า
เขาให้ใช้มือ
<laughs> จริงจริง
หลายคนเอาหัวไปจ่อนะฮะ เอามือเนี่ยครับไปอังไว้แล้วเขาก็จะตรวจอัตโนมัติว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่
อ่า
นะครับ ผมก็เอามือไปตรวจ ปรากฏว่ามัน สามสิบเจ็ดจุดห้า
โอ้โห
มันก็ดังตุ๊ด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 แน่นอนเลยครับเพราะว่าลากกระเป๋ามา <laughs> มือเราก็เลยร้อนแต่พนักงานเขาก็ดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะเขาเชื่อว่าเออคงไม่ได้เป็นอะไรอ่ะประมาณนี้
อ๋อ น่าจะน่าจะ
ใช่สามเมื่อกี้มาเรื่องเซเว่นได้ไงนะงง
สามเจ็ดจุดแปดไม่หมายถึงว่าตรวจอุณหภูมิเนื่องจากตากแดดร้อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกวัดวัดสองครั้งเนี่ยก็เป็นอุอ่า
ตรวจอุณหภูมิ ใช่ตากแดดร้อน เท่านี้
ปกติไม่มีไข้ครับ
อ๋อ
ก็คือว่าเหมือนว่ามีการวัดครั้งอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีไข้ละ
อืม
นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลนครพิงค์ในวันที่แปดก็คือเมื่อวันซืนนะครับแล้วก็รอผลตรวจก็ไม่พอผลตรวจก็ไม่มีปัญหาอะไร
โอเค เชียงใหม่ ครับ ไม่เจอ เป็น negative โอ้ผมมองสองมุมนะฮะมุมหนึ่งน่าชื่นชมคือมีการเฝ้าระวัง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ที่ไม่มีอะไร
อืม
นะถ้ามีอะไรนี่ก็ super spreader มานี่ยุ่งเลยนะเชียงใหม่
แต่แต่ผมชอบการที่เอ่อการให้ข่าวแบบตรงไปตรงมานะ
ถูกต้องถึงแม้ว่าเข้าใจผิดก็บอกเข้าใจผิด
เออ
อันเนี้ยแฟร์
มันไม่เสียหายนะ
ใช่อันนี้ชื่นชมขอชื่นชมไปยังกรรมการมัสยิดช้างคลาน
อันนี้เป็น ใช่ครับผมกรรมการก็
อัตตักวาวะฮะตักวาหรือช้างคลานฮะ
อ่าอัญญาเมียช้างคานครับผม
ช้างคลานนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับชื่นชมไปด้วยไหนๆก็พูดเรื่องสุขภาพแล้วกลับมาที่นิดหนึ่งครับมีเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นอีกโรคหนึ่งแต่อันเนี้ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือโรคระบาดที่มาจากยุงลายหรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าโรคปวดข้อยุงลายหรือภาษาญี่ปุ่นชิคุนกุนย่า
อืม ครับ
นะครับก็เป็นโรคที่ชื่อน่ารักนะฮะแต่เวลาเป็นแล้วทรมานพนักงานไว้เขาก็เป็นมีท่านหนึ่งเป็นนะฮะก็ทรมานปวดไปหมดปวดตามข้อตามกล้ามเนื้อนะครับก็ยืนแทบยืนไม่ได้เลยนะฮะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยุงลายเนี่ยเขาเรียกว่าฝนตกไงก็มีน้ำขังก็จะมียุงลายเยอะขึ้นนะครับก็ให้ระมัดระวังส่วนใหญ่โรคนี้ก็จะไม่อันตรายนะครับแต่ก็ทรมานมากเดินแบบโอ้โหอารมณ์เหมือนรูมาตอยอะฮะก็ระมัดระวังนิดหนึ่งละกันวิธีการรักษาไม่มี
อืมอืม ครับ ปวดตามข้ออะไรประมาณนี้
ใช่ปวดตามข้อตามกล้ามเนื้อเลยไม่ไหววิธีรักษาเนี่ยไม่มีฮะแต่ก็จะรักษาแบบประคับประคองให้ดูอาการแล้วก็นี่ไปทางป้องกันที่ดีที่สุดคืออย่าให้ยุงกัดดูเหมือนกำปั้นทุบดินนะฮะแต่การไม่ให้ยุงกัดเนี่ยก็คืออ่ะอยู่ในที่ทำเรื่องยุงเรื่องอะไรให้มันเรียบร้อยให้มันโล่งๆใช่
อ่า ก็เรื่องยุงลายเรื่องอะไรก็ต้องมิดชิดครับ
แค่นั้นเองนะครับต่อมานะครับอีกข่าวหนึ่งที่เตรียมมานะฮะเมื่อสักครู่นี้คุยไปแล้วนะครับเรื่องพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็เรื่องทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะครับเอ๊ะ
เรื่องชาบูไหม
เออใช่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 เดี๋ยวขอหาข้อมูลนี้นะเพื่อจะตัดตึ๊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 ดมันมีเพจเพจหนึ่งนะครับไม่ใช่เพจฮะเมื่อวานแฮชแท็กร้อนฮะแฮชแท็กใช้คำว่าชาบูนางใน
อืม อืม
อ่าอันนี้เอ่ยได้นะครับเป็นสาธารณะนะฮะสมองไหลอีกเพจหนึ่งอยากให้พี่น้องไปตามดูแฮชแท็กชาบูนางในนะครับมาผมก็เข้าไปดูติดตามปรากฏว่ามีดราม่าเกิดขึ้นคุณชาคิดก็มันมีร้านอาหารบุฟเฟ่ แบรนด์หนึ่งนะฮะชื่อชาบูนางในแหละบอกกับพี่น้องนิดนะครับ ปกติร้านทั่วไปชื่อเหมือนกันเจ้าของร้านแบ่งออกเป็นสองแบบนะฮะ ชื่อเหมือนกันเจ้าของเดียวกัน
อืม
หลายสาขากับชื่อเหมือนกันคนละเจ้าของเพราะซื้อแฟรนไชส์
อ่า
อ่าชาบูนางในเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วก็มีคนเนี่ยไปกินร้านนี้กินเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออ มันโดนตำหนิอ่ะเพราะว่ากินกุ้งเยอะไปหน่อย
อ่า
กินเมนูเมนูนึงอ่ะเยอะไปหน่อยจนเจ้าของร้านเดินมาบอกว่าถ้ากินเยอะอย่างนี้นะอย่ามากินอีก พูดอย่างนี้โอ้มันก็สตันนะฮะเราก็รู้สึกทัชชิ่งแบบโหไม่โอเค
โอ้ อันนี้จะเป็นการฟ้องเดี๋ยวเขาจะฟ้องเราปะเนี่ย
ไม่ไม่เราอะไรงานข่าวเฉยนะฮะ
เออ <laughs> คือคือบอกว่าอันนี้เป็นเป็นข่าวที่มีการแชร์
ดูพี่น้องไปตามตามข่าวในออนไลน์ได้นะฮะ
ครับผม
ก็เจอแบบนี้เขาก็ ก็ออกมาออกมาดราม่ากัน ชาบูนางในเขาก็ออกมาอ๋อสาขาสาขานี้ไม่เกี่ยวนะอันนั้นสาขา stand alone เขาบริหารเองแยกกันนะไม่เกี่ยวเราเป็นเฟรนช์แฟรนไชส์ก็จบกันไปแต่ประเด็นที่ผมจะนำมาพูดคุยเนี่ยก็คือมันมีเพจเพจหนึ่งนะครับชื่อว่าเพจสมองไหล
อืม
เพจนี้นะก็เป็นเป็นเพจที่แบบเขารีวิวหนังสืออะไรเยอะแยะมากมายผมก็ไปกดถูกใจอยู่ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็มีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันไปนั่งทานไม่ใช่เพจมุสลิมนะฮะไปนั่งทานร้านชาบูปิ้งย่างแล้วก็ไปทานร้านร้านหนึ่งนะฮะปรากฏว่าร้านนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยก่อนโควิดนะไปทานตั้งนานแล้วเจ้าของเนี่ยพูดไม่ดีกับลูกค้าพูดไม่ดีกับพนักงานเขาก็เลยรู้สึกว่าอึดอัดจนโควิด
อ่า
มา เขาก็ต้องปรับวิธีการค้าขายใช่ไหมครับเป็นการ Delivery เจ้าของพูดดีขึ้นเออก็รู้สึกชื่นชมแต่พอพอโควิดหมดอีกรอบหนึ่งนะครับรัฐบาลให้เปิดร้านบุฟเฟ่ได้แล้วเจ้าของกลับมาพูดไม่ดีอีก
อืม
พูดไม่ดีถึงขนาดที่ ด่าเลยอะไรประมาณนี้เขาก็เลยรู้สึกไม่ดีกับบุฟเฟ่ แล้วก็เลิกกินบุฟเฟ่ไปสองเดือน
ผมผมมีประสบการณ์เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบวันนี้ก่อนนะผมผมจะแชร์ให้ฟัง
ใช่ไหม ประเด็นก็คือตรงนี้เลิกกินบุฟเฟ่ไปสองเดือนแล้ว หลังจากนั้นอ่ะมาเจอร้านร้านหนึ่งฮะ
ครับ
เสี่ยงเขาบอกว่าอยากกินมาก
อยากลองดู
ขอเข้าไปเข้าไปเสร็จชื่อร้านอันนี้ต้องชื่นชมเป็นร้านของมุสลิมเรา
อันนี้ให้เครดิตเลย
ให้เครดิตเลยนะฮะชื่อร้านฮาริส พรีเมียมบุฟเฟ่สาขานนทบุรีเริ่มที่ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ร้านนี้แพงหน่อย
<laughs> โฆษณา
โฆษณาให้เลย
โฆษณาให้เลยอ่ะ
อันนี้เขาเขียนมาอย่างนั้นเลยครับเขาเขาก็เลยคิดว่าเอาจัดซะหน่อยไม่ได้กินนานแล้วพอเข้าไปมันมีหลายราคา
ครับ เออ
จนกระทั่งเกือบพันนะฮะ
อืม
ก็เอาเอาเต็มๆเอาพันหนึ่งเลยเอาเอาราคาสูงสุด
อืม อืม
ก็ทานชื่นชมเพราะว่าพนักงานเนี่ยเขาก็ดู น้ำหมดก็มาเติม
อืม
แล้วก็ เมนูเยอะมากไม่รู้จะสั่งอะไรพนักงานแนะนำดีสั่งมาอย่างละสองก่อนไหมครับอ่าจะได้กินจะได้นู่นนี่นั่นเขาก็เลยประทับใจแล้วก็สรุปมาเป็นข้อสรุปว่า
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ยอมจ่ายแพงมากกว่าเสมอเพื่อให้ได้บริการที่ดีกว่ามากกว่าการจ่ายถูกแต่ได้บริการแย่เช่นจะเอาอะไรนักหนาราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าจริง
เขาไม่
เสียความรู้สึกนะ
เสียความรู้สึกเขามูลค่าแล้วก็เพิ่มได้ถ้าลูกค้าเนี่ยเขามีตังค์นะเขาเพิ่มได้เลยดังนั้นเนี่ยการตั้งราคาสูงแล้วบริการให้ดีเลยเนี่ยลูกค้า
เออ
happy มากกว่าสองหัวใจการบริการที่ดีคืออยากเห็นผู้รับมีความสุขจากสิ่งที่เราทำให้มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเหมือนกับที่เขาสัมผัสกับร้านนี้คือ แย่งกันบริการลูกค้า
โอ้จริง
ลูกค้าแบบโอ้อะไรเนี่ยถึงแม้เกรงใจอะยังไงฮะเชิญนะแชร์แชร์
อันนี้ขออนุญาต ขออนุขออนุญาตให้เครดิตนะครับเพราะว่าฮาริสฮาริสเนี่ยผมเคยไปมา
อ๋อฮะ
เคยไปมาแต่เป็นสาขาที่รามอินทราเขามีสองสาขา
อ่า อ่าครับ
แล้วก็แบบ บริการแบบพี่จะไม่ให้ผมลุกเลยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
มีมีมีลุกอย่างเดียวคือลุกไปห้องน้ำ ลุกไป
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะ
ลุกไปจริงผมคือไปผมแล้วไปละหมาดละหมาดกลับมาเสร็จแล้วก็
เออบริการดีบริการดี ครับ
กินนี่คือแบบว่า เอาน้ำอะไรครับกดให้กดให้
ดูดี
ใกล้แค่นี้นะผมบอกว่าผมไม่กดเองไม่เป็นไรครับกดให้กดให้
อืมอยากบริการเออเนี่ยอันนี้มันเป็นเทคนิคการบริการที่ดีเนี่ยสามารถทำให้ของธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษได้ซึ่งมันสร้างความประทับใจมหาศาลมากกว่าของราคาแพงเพราะลูกค้าจะบอกต่อคุณในทางที่ดีเหมือนบทความที่เขากำลังพูดเหมือนพอดแคสต์ที่เรากำลังอัดเนี่ยนะโดยไม่คิดค่าโฆษณาเพราะรู้สึกประทับใจและในฐานะที่เขาเป็นหน้าตาของร้านมุสลิมด้วยนะ
ใช่ อืม อืม
ผมก็อยากให้พัฒนาร้านมุสลิมทุกร้านเป็นอย่างนี้หมดนะโอ้โห ริสกีจะไปไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมองว่าเออ discredit ชาบูนางในอย่างเดียวผมก็ไปเจอมาร้านหนึ่งแต่อันนี้ไม่เป็นข่าวผมอนุญาตไม่พูดแล้วกันแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็ไปเจอมาร้านหนึ่งแล้วก็ไปไปทานกับน้อง
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขามายืนกดดัน
อืม
แล้วเขามาพูดบอกประมาณว่าว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยสี่เก้าเก้าเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็
<laughs>
ผมผมพูดให้ผมฟังทำไม
เรากำลังกินอยู่ใช่ไหม
<laughs> เออผมกำลังกินอยู่แล้วก็
เออ
อาสั่งอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอึดอัดเนี่ยเพราะอึดอัด
อืม
เราก็ไม่ไปร้านนั้นอีกเลยจนกระทั่งมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยบริการนี่
อืม ดีเลยใช่ไหม
คนละเรื่องเลยแต่ลูกน้องทีมเดิมนะแต่ว่ามีการเปลี่ยนบริการ management ใหม่
อื มใช่ management อ่าใช่ครับสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราได้จากตรงนี้ก็คือเอ่อของกินของใช้มีวันหมดไปแต่บริการจะคงอยู่ในใจตลอดไป
โอ้ทำเวลา
อันนี้ touching เลยนะครับก็เอาไปปรับใช้กันในธุรกิจของทุกคนนะครับช่วงโควิดจริงอยู่สัปดาห์หน้าถ้าอันนี้มันไม่หลุดกระแสเนี่ยผมอยากจะมาคุยเรื่องของ
ครับ
สภาพเศรษฐกิจแล้วก็คนว่างงานซึ่งมันจะกระทบกับหลายอย่างเลยก็ให้เตรียมตัว ดูแลนิดหนึ่งเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับหมดเวลาแล้วฮะหมดไหมฮะ
หมดเวลาแล้วครับเลยเวลามาสักพักใหญ่แล้วแต่ว่าอยากจะบอกว่าขอเวลาสั้นๆอีกนิดหนึ่งก็คือว่าวันเสาร์นี้ครับ
หมดเวลาเลยเวลามา เชิญนะ ประชาสัมพันธ์นิดนึง
เสาร์นี้ครับงานอาภรณ์แห่งชีวิตครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ
ครับผม ที่ปัตตานี
ครับผม
นี่เรากำลังอัดอยู่ที่โรงแรม ซี เอส จังหวัดปัตตานีนะครับขอบคุณโรงแรม
ครับผม
ซี เอส ให้สถานที่ด้วยนะครับก็จะบอกพี่น้องว่ามาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงประมาณห้าทุ่มหัวข้อดีมากแบบโอ้โหดีจริงๆยังไม่แต่งงานก็ต้องมาแต่งงานก็ต้องมาหย่าแล้วก็ต้องมาเอ่อจะวางแผนลูกหลานอะไรไงก็ต้องมาเพราะทุกคนมีครอบครัวไม่มีใครไม่มีครอบครัว
โอ้โห ครับ
และนี่คือเคล็ดลับในการทำให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ดีด้วยนะครับ
นี่บางคนวน
ที่ไหนจัดที่ไหน
จัดที่สนามกีฬา
สนาม กีฬากลางจังหวัดปัตตานีหรือสนามเรนโบว์หลังมอปัตตานีใครๆก็รู้จักกัน
ครับ ครับ เนี่ยใครๆก็รู้จัก
ใครๆก็รู้จักกันนะฮะ
<laughs> คนในใครในปัตตานีก็รู้จักกัน
อ่ะอยู่จังหวัดไหนก็มากันได้นะครับเจ็ดโมงเช้าเราออกอากาศในวันนี้พี่น้องคงเดินทางมากันทันเพราะมันวันเสาร์ไม่ใช่วันศุกร์นะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับผม ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ